โบว์ เมลดาไม่ติด แซวอเล็กจะขอก็รีบขอ ยังลังเลผ่าตัดเอ็นข้อเท้าฉีก หายหน้าหายตาไปจากงานอีเวนต์สำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดาเนื่องจากต้องเทคิวให้กับการถ่ายละครและภาพยนตร์ ส่วนเรื่องหัวใจนั้นยังคงสดใส ได้กำลังใจจากแฟนหนุ่มอาเล็กธีรเดชที่หาเวลามาเติมความหวานกันอยู่เรื่อยๆ และล่าสุดเมื่อได้มีโอกาสได้เจอกับสาวโบ โบนั้นก็ได้เล่าให้ฟังว่าที่หายหน้าหายตาไปเนี่ยก็เพราะว่าออกกองต่างจังหวัด นานๆถึงจะมีออกอีเวนต์สักทีแต่ความรักนั้นก็ยังแฮปปี้ดี ยังได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ ส่วนแผนสิ้นปีนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าตนนั้นอยากสวดมนต์ข้ามปี ส่วนฝ่ายชายนั้นพาคุณแม่ไปเล่นสกี และสำหรับแผนข่าวดีนั้นคงไม่มีในเร็วๆนี้ อย่างที่หลายคนนั้นตามลุ้น วางแผนไว้สักอายุ ยี่สิบเก้า สามสิบ แต่ฝ่ายชายจะเซอร์ไพรส์ก็ไม่ติด ซึ่งก่อนหน้านี้ตนก็แอบแซวอเล็กอยู่บ่อยๆ ว่าจะขอหรือเปล่า จะมีเซอร์ไพรส์ไหม บอกเลยว่าอยู่ในสถานะจะขอก็รีบขอ ยืนยันไม่ได้กดดัน แต่นิ้วนางว่างอยู่ นอกจากนั้นสาวโบนั้นก็ยังได้อัปเดตอาการหลังเอ็นข้อเท้าฉีก ตอนนี้ก็ยังมีอาการเจ็บอยู่ และใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้กระทบกับงานมาก และยังลังเลว่าจะผ่าไหม เพราะว่าต้องหายหน้าหายตาไปถึง ห้า เดือนเต็มๆ แต่ก็มีโอกาสที่จะต้องผ่าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังสามารถใช้ชีวิตได้ ยอมรับว่าเป็นคนที่ถึกทนคนหนึ่งค่ะ แต่หนุ่มอเล็กเนี่ยยังไงดีคะ โดนแซวซะขนาดนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ